การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน Quick Win โรงเรียนบ้านวังยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนบ้านวังยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายวาสุเทพ สุภโกศล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังยาง โรงเรียนบ้านวังยาง ได้ใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยใช้รูปแบบ Heart Model ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง H เร้าความสนใจให้สนุกปลุกภาวะการเป็นผู้นำ ขั้นที่ สอง E กระตุ้นประสบการณ์และความรู้ใหม่ ขั้นที่ สาม A ใส่ใจปฏิบัติฝึกหัดทดลอง ขั้นที่ สี่ R แคล้วคล่องสะท้อนสรุป ขั้นที่ ห้า T ประยุกต์นำไปใช้ โรงเรียนบ้านวังยาง มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงการส่งเสริมและพัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบ Heart Model เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ สร้างสรรค์นักเรียนดีมีความสุข ตามประกาศนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตรของสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด